เผยข้อมูล iQOO จะเป็นแบรนด์ต่อไปที่มีเรือธงให้ RAM จัดหนักถึง 24 กิก ช่วงครึ่งหลังของปีนี้เรียกว่าดุเดือดมากจริงๆเลยนะครับสำหรับสงครามสเปคสมาร์ทโฟนของแบรนด์จีน ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีชิปรุ่นใหม่ความเร็วสูง เปิดตัวมาแข่งกันนะครับ แต่ก็มีเรื่องของ RAM เข้ามาแข่งกันแทนครับ เพราะไม่ว่าจะเป็น Red Magic Redmi หรือ OnePlus ตอนนี้ก็ยกระดับให้ RAM สูงสุดมากถึง 24 กิกกันแล้วครับ เรียกว่าฉีกทุกกฎของการอัปเกรด เพราะจาก 16 กิกเดิมก็โดดมาเป็น 24 กิกกันเลยครับ ซึ่งอีกหลายๆแบรนด์ก็คงจะไม่อยู่เฉยอย่างแน่นอนครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลจาก Digital Chat Station ว่า iQOO เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงที่ให้ RAM จัดหนักถึง 24 กิกเป็นรายถัดไปครับ เพราะเผยสเปคเบื้องต้นออกมาแล้วด้วยครับ โดยจะมาพร้อมกับ RAM เป็นแบบ LPDDR5 สูงสุด 24 กิก ส่วน ROM เป็นแบบ UFS 4.0 สูงสุด1 TB และใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 3 ตัวใหม่ ซึ่งเห็นแบบนี้แล้วก็เดาได้เลยว่านั่นก็คือ iQOO 12 สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่นั่นเองครับ ตามรายงานระบุว่าสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นนี้อาจจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ครับ ก็ถือได้ว่าดุเดือดขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับมาตรฐานสเปคใหม่ของสมาร์ทโฟนเรือธงในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ ที่อัด RAM มาให้มากถึง 24 กิกแบบนี้ครับ